พันลงดิลงดิลงดิมาแล้วครับผมเข้า future เลยนะครับเฮ้ยเต็ม30เต็ม loop ไหมช่องเดียวช่องเดียวขอช่องเดียว เต็ม loop หน่อยช่องเดียวเต็ม loop หน่อย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับพวกเราครับช่อง Joker Slot นะฮะวันนี้นะฮะเรามาเล่นเกมค่ายโจ๊กเกอร์กันนะฮะ เรามาดูว่านี่โจ๊กเกอร์เล่นอะไรทุกทีวันนี้ใจอยากเล่นโลมานะแต่ไปแกะผมเห็นเนี่ยอ่ะ มีเนี่ยน้องแหละ Ong Bak ค่ายเกมโจ๊กเกอร์เกมใหม่คือ Ong Bak ลงนะเกมใหม่มันดูกันว่า Ong Bak เป็นเกมยังไงกันนะครับผม เกมใหม่เพิ่งเห็นวันนี้นะเรามาดูดีกว่าว่าโจ๊กเกอร์อุ๊ยอะไรอ่ะ ถ้าได้รูปอะไรอ่ะได้รูปค่ายมวย10 free spin ได้ เป้านวมก็คืออ๋อเป้านวมมันจะทำให้ไปเรื่อยๆตอนเก็บตังค์เขาไปเรื่อยแล้วถ้าเป็นนี่เป็น Y อ๋อเข็มขัดคือ Y เหรออ๋อมี future Y ด้วยเดี๋ยวเราดูกัน ก็คือบัวขาวแหละดูจากทรงแล้ว bet ต่ำสุดนะฮะ Ong Bak แต่หน้ามือบัวขาวนะ หน้าบัวขาวเลยนะ จามนม อ่ะจามนมก็จามนมแต่นี่ bet ต่ำสุดคือ3 บาทนะ bet สูงสุดของอันนี้คือเท่าไหร่เอ่ยดูสิเฮ้ยมีซื้อ free spin ด้วย เสร็จกูแล้ว bet สูงสุดที่150นะฮะเรามาดู bet ต่ำสุดก่อน bet ต่ำสุดเนี่ยการตาการซื้ออยู่ที่66 บาทนะฮะ ซื้อ buy free spin นะแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ที่ bet ที่150 บาทนะ การซื้อ free spin ของเราอยู่ที่ 3,300 ไม่พูดทำเพลงเรามาลอง bet ตัก bet ต่ำสุดกันเลยดีกว่าอ่ะกดสักทีนึงก่อนเป็นไงบ้าง จะรู้ได้ไหม ได้มา 0.5 อุ้ยได้มา 1.5 มา ตัดไปเลย6 บาทเท่าไหร่6 บาท132 132 132 132เอาไปต่ำสุดกันแล้วอ่ะเพิ่ม6จัดไป จะได้มาแล้วมาแล้วลุมพินีลุมพินีก็มานะฮะลุมพินี ไทยมากเลยฮะโจ๊กเกอร์สล็อตเรานะฮะ มาเป็นไทยเลยอ่ะไหนดูซิได้10 free spin นะฮะเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวดูซิมันจะแปลงเป็นยังไงบ้างอยู่หน้าเกมเป็นแถบนี่คือแถบนะขวามือคือแถบว่ามีกี่ spin นะตอนนี้หมุนมาแล้ว spin เฮ้ยจะแตกจะแตกไหมแตกจะแตกไหมไม่แตกแตกจะแตกไหมแตกไหมแตกไหมแตกจะแตกไหม โอ้ขามาต่อยลุมพินีหนึ่งเป็นไว้เอ้ยจามนม ข้างล่าง อ่ะมา เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่กันเลยช่องหนึ่ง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 ไป เฮ้ยมาแล้วเข้า future ใหม่ future ใหม่เก็บตังค์เก็บตังค์ใหม่อันนี้เป็น Y อันล่างเป็น Y ทีไหมข้างล่างเป็น Y พันเอาพันเอาพันเอาคือการที่เราจะได้ไอ้ตัวนี้เยอะๆหรือเปล่าใช่ มันจะหมุนให้เรากดหมุนหน่อยหมุนกันทีนึง หมุนแล้วพันเอามาโอ้ยมา2,600แล้ว3 บาท3 บาทมันมี4-5 บาทอยู่แล้วนะทุกคน ผู้ชม ยอด ไปพันเอาไป6 5 free spin 4เฮ้ยเต็ม30เต็มลูกไหมช่องเดียวช่องเดียวช่องเดียว เต็มลูกหน่อยช่องเดียวเต็มลูกหน่อย ไม่เข้าเหลือไปเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราซื้อ ให้ถือว่าคุณผู้ชมครับเกมใหม่ให้เรานะเกม Ong Bak นะฮะ เป็นเกมสไตล์แบบเหมือนไทยๆนะฮะมีสนามมวยลุมพินีด้วย นะฮะ สนามมวยสุดยอดนี่เรากด bet แค่66 บาทนะซื้อ free spin 66 บาทชนะมาแล้วนะครับ177นะฮะ โอ้โห เป็นเกมที่ดีมากเลยนะมาแรกก็โดนไปแล้ว177 บาทนะผม ไปต่อหมดพันเอาละดูนี่มีอะไรต่อบ้างมาพันเอาอีกไหมพันเอาไม่เข้าเฮ้ยมีเตะเป็น Y 1 Y 2แล้วมันก็ไป แล้วไม่ให้อะไรด้วย ยังครับ เมื่อกี้พันอาลูมินีมา1เป็นไงต่ออ้าว2 Y 2 Y ได้มาอีกเท่าไหร่นิดนึง ปึ๊บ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 ไม่เข้ามาละมาเตะเยอะหน่อยเตะเยอะหน่อยเตะอีกเตะอีกเตะอีกอันนึงอันนึงขอ เตะอีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Y สูง Y สูง Y 1 Y 2 Y สูง Y 2 big win ครับผมคุณผู้ชมมาแล้ว big win แรกของเรามาแล้วนะโอ้โหบัวขาวมาเต็มที่ big win นี้เท่าไหร่เพิ่มมานี้เราชนะอยู่ที่จาพนมนะมาอยู่ที่247แล้วนะ247แล้วนะดูสิอ้าวพันเอามาอีกไหมพันเอามาอีกไหมพันเอาเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้ามาเตะหน่อย1 Y ทีนึงตรงกลางเอ้ย2 Y แค่นี้ ให้2 Y ให้เยอะๆหน่อยได้ไหม เฮ้ยแตกไม่แตกแตกไม่แตกไหมแตกไม่แตกไหมแตกไม่แตกไหมไม่แตกเตะทีนึง เตะล่างเตะบน มาอีกนะฮะ ซื้อมา66 บาทฮะ free spin หนึ่งเหลือ1 free spin เลยนะ เตะไหมเตะข้างล่างแล้วก็เตะข้างล่างข้างบน เอาไม่ได้เลย รอบสุดท้ายของเรานะรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว เตะหน่อยเตะตรงกลางหนึ่ง เป็นโบะเป็นจาพนม254.50 เราซื้อไป66 บาทนะฮะ โอ้ยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นะฮะเราซื้อ free spin ในราคาแค่66 บาทนะฮะได้กลับมา254นะ ลองดูสิถ้าเราเพิ่ม bet เข้าไป132 198 9 บาทเอา bet 6 บาทก่อนนะ132ไหนก็มาแล้วตังค์มี385จัดไป จัดไปเลย มาดูดิจะเข้าอีกไหมจะเข้าดีๆไหมเข้าดีสักอันไหมดูสิ ลุมพินีมาแล้วนะฮะ10 free spin ของเรานะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าครั้งนี้เราเพิ่ม bet เข้าไปในการซื้อ free spin นะฮะ เราจะได้เท่าไหร่นะครับมา10 free spin มาแล้วหมุนไปหมุนไปหมุนไป กดผิดเลยรีบกดไปไหนอยู่ไอ้ลุมพินี2ต่อย 1,000 ต่อย 2,000 ไม่ได้เลย ไม่ต่อยยาวๆเฮ้ยเฮ้ยบวกอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่คืออะไรใหญ่มาแค่เดียว ไม่มีอะไรด้วย อย่าเกลือนะ อย่าเกลือนะไม่ได้นะ12 บาทเองเหรอเฮ้ยเสียไปแล้วก็บาทนะไม่ได้นะ มาแล้วมาแล้วแตกนะแตกไหมแตกไหมแตกไหม ไม่แตกเลยแตกด้วย ได้มา3 บาท คุณผู้ชมดูหน่อยนะเนี่ยมันจะเกลือไหมเนี่ย แต่แค่นี้ เฮ้ยไม่เอาหน้าแล้วสิ free spin นะเมื่อกี้มาดีอยู่นะทรงดีอยู่นะ อย่านะทรงกำลังดีนะเมื่อกี้ เฮ้ย ช่วยหน่อยสิทรงกำลังดีเลย เตะอีกทีนึง เตะอีกทีนึง เริ่มทรงไม่ดีแล้ว ทรงไม่ดีแล้วดีได้ดี เฮ้ยวาย วายข้างบนวาย เตะอีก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 มาอีกมาอีกชุดมาอีกชุดนี่ชุดไป มาแน่นไหม มาที่47 บาทนะไหนดูสิเฮ้ยเฮ้ยพันลงไหมพันลงหนึ่งขออีกตัวหนึ่งสองตัวอีกสองตัวขออีกสองตัว พันลงดิลงดิลงดิมาแล้วครับผมเข้า future เลยนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ future มาไหม เตะแล้วเตะสองด้วย เข้า future พันเอามาแล้วนะฮะดอกแรก60ดอกสอง90นี่เลขสวยอยู่30 60 90 73 72มากดกันมาแล้วพันเข้าอีกไหมบวกมาอีกหนึ่ง ไม่บวกอีกบวกอีกไม่บวกแล้วบวกอีกหน่อยเร็ว มาเพิ่ม เพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่มไหมเพิ่ม ขอเต็มหน้าไปเลยขายไปกี่ช่องเฮ้ยมาดีว่ะสี่ช่อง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 อีกสอง spin ขอหน่อยขอหน่อย อีกหน่อยอีกช่องนึงช่องนึงมั่ง ไม่เป็นไรมาดูกันเท่าไหร่60 12 12 30โอเคเราได้กำไรละเมื่อกี้เสีย100 กว่าบาทเราเพิ่มมาแล้ว เพิ่มมาแล้ว
แนะนำเลยนะคะทุกคนกับเกมลุมพินีโอ้
ไม่ใช่ Ong Bak
เอาเหรอเกม Ong Bak
มาแล้วนะฮะเมื่อกี้นะฮะได้มาอีก288นะผม335แล้วนะฮะพันเอาไปแล้ว free spin สุดท้าย free spin สุดท้าย เตะหน่อยไหมเตะทีนึงขออีกทีคลิกขออีกตรงกลาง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 นี่ตรงกลางไม่ใช่ข้างล่าง โอเคนะฮะคุณผู้ชม เราซื้อในราคา130กว่าบาทนะตอนนี้ได้มาแล้ว338นะ โอ้โหยอดเงินนี่พุ่งกระฉูดเกมนี้เกมใหม่เกมมาแรงนะค่ายโจ๊กเกอร์นะอยากแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นนะตอนนี้ยอดเงินเราขึ้นมาอยู่ที่591แล้วนะครับผมก็แนะนำนะฮะถ้าอยากเล่นเว็บดีเว็บไม่โกงนะฮะ เว็บที่ทำให้คุณรวยได้นะขอแนะนำฮะเว็บ ufa096 ครับผมเว็บใหม่มาแรงนะครับผม วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านและขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ